ผิวเป็ดกัวเยาลายนายหลวไว้่กุดสึ่เตชุมเหลียวกว่ายาขี่กไวเยาสุดท้ยนี่กนมึนกนเรื่องไหเหมือนโกเหมือนวัวหรื่พี่จิ๊กไว้ฮก็ายังถามฟลุกเป็นเมื่อเหมือนจึงเมื่อปีสิบคือยี่สิบเป็นยี่สิบห้า ลูกเยอะอุ่ตาควาานะลองตายเลยลงพี่เลยลองุให้มันจะมีมาเหมือนกันออไปเพื่อแตุ่่เตาที่เจุมเตาด่างแจ่มนี่นะ้มด่างแจมนี่มันจะเ้าถึงที่ไหนเงียบแ้วน้องความว่าเขาคำหลาโก้เขาคำหลาจือเนี่ยเงบดอกก้นๆนนี่เขาคำเป็นสายเขาอ่ะนะเขาวาำเป็นสาย้เขาพูกเขียวอ่ะพวใส่คำโเขามเนี่ยเนี่ยเงีบดอก้ๆนี่อะเขกว่านี่เขาุงยันของชุ่อเตาใหญเนี่ยนนะ นะมันคิดหนูมันคิดมันถูกเขาขับทุกย่แบบหนน่นะรูปล้านปะวันนหอะทุกย่ตัวูแน่นะนะโค้วเออโค้ชวิม่ะขวิ่งมาเขาโกวาดดื้อกลานว่าวิ่งม้านัมัื้อขึ้วาหนยากําไหนอ่ะพีน้องเอพี่น้องอาจีเอโคไลเเนียไม่ดี หรอเป็นเมือเหมือนจึงเหมือําิดตัวชาเนี่ดัดาใส่ช้างเน่าปิดตัวเขาใส่ช้างเน่าป่ัวเขาขี้งเ่ยขี้เนี่ยขี้วั้งขี้เนี่ยขี้ปอนป กินเขาก็ถูกเอาคามกินทีุ่นน uh ั Th ่งบเนะเราดินขึ้นถูก็ถูวเอาความมกดินนี่เอาทำแต่ไม่ปันความตบอีกันก็อยู่ๆามาหอวากันที่ทั้งนั้นเนี่ยมันแตกนะกว่างเยาวาซุ่มเขาถูก็อายุถึงปางเขาอะสังถึงนี้ก็เขาอยู่นมดแ่บกันเอมันมีแต่ล้ำนาเฮ็ดอยคนเมืองไงเมืเตันชูชูดีต่อยคนเมืองคนเมืองกู้ข้าไปกวอาชูสูคนเมืองไปก่าเนี่ยสันเป็นเงียบแพง 随便骂街。